นั่นน่ะเรื่องต้องจามไม่ติ
สบายดีพี่น้องปองปายมาทุกคนมานี่ มาพี่น้องมากมานี่ ย้างหูหมูพี่น้องคนนี้คนนี้ย้างหูหมูคนน่ะ ฮ้อนฮ้อน
แรกว่าจอเบียร์ก็บอกไปแล้วป่ะ
น้ำจิ้มย่างคัก
ขายโทรศัพท์บ่ได้กินครับ
เอาของเจ๊
มามา ผักบ่หลายมาไหนพี่น้องมานี่ โอ้อย่าเสียมา เออออกกล้องหลายหัวเสือกันได้พี่น้องมามาพี่น้องมา
จ้า
กินน้ำซ่าจังหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง เนาะ น้ำซ่าถาดพลเหลือเงี้ยแก๊บนึงพี่น้อง
วันแรกก็ไปถ่ายแม่ค้าพน้ำ
มามามาจ้วจ้วพี่น้องมาเนี่ย
ห้า
สามคนมาเนี่ย
ห้านี่ขายดีบ่
เอาเอาเตรียมก่อนอย่าติดถามว่านุ่มนุ่มบ่นุ่มไปเลย เป็นยังไงนุ่มบ่
แซ่บครับ
มาแซ่บครับกษัตริย์มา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 
คักกะลีฮะ
รสชาติแบบนั้นเลยมันบ่ไปตะกินไปตะกิน
ไม่ให้ร้านมาไม่เบียร์ตัวนี้
ตั้งอยู่
มา อยู่ห้านเจล่าห้านเจล่าพี่น้อง
ตั้งอยู่หมองสามแยก
ย้างหูหมู
มันมีไฟแดง
เออเบียร์นี่ละลายแข็ง
ตั้งกี่บอกว่าสามแยกยังไงบัด
พี่น้องเลยพี่น้อง
นี่ผาเขียวนี่
เอออันที่เขาลงไปแบบ
โอ้ ทำกุดกุดเขาไปยังพี่น้อง
อืมแซ่บเลย
เนาะ
นี่ดิ
ละลายมันเป็นแข็ง
น้ำจิ้มนี่หอมหอมขิงเนาะ หอมบ่
น้ำจิ้มบ่หอมหรือว่าหอมตัวนี้
ว่าน้ำจิ้มนะ มันตั้มขิงเลย มันจะหอมขิง
บดขิง
รสชาติดีพี่น้อง สั่งได้สั่งได้ เจล่าทัดพวนพี่น้องหากันมาซิมเบิ่ง
นั่นหน่อยจะไปซีมเจ๊กายอีก
อืม <laughs> แล้วมันจะไปซิมหาเจกายมันไปซิมเจกายได้พี่น้อง <laughs> เนาะ
มันว่าไปยิ้มเจกา
หาซีมแต่ของเงิน
หาซิมแต่ของแปลกๆแม่ค้าโสดๆนะครับไปซิมด้วยพี่น้อง
อืม ส่วนรุ่นเก่าๆหายาก
อันผู้โสดบอกว่าชิมมาไหน
อืม มันน่ะ ซอยหั่นแล้วป้าโต
ตัวนี้ตัวนี้แห้งกรอบในอ้างนี่
ฮะ
อืม
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
กรอบตัวเนี้ย
อืมให้มันกรอบมันมา
กรอบตัวนี้นะ
เอาเลยเข้าไปเอายิงออกแล้วยิงเอา
ไหลมาไหลมาเลยบัด
เอาเข้ามาเข้ามาอันยับไปนะ
ว่าถึงอยู่นะ
ตามคุณบนถึง
ถึง
เอา คักๆเลย
เอ้า
อืม
ไก่
นี่หัวตัวไก่อีบาน
ตูดใหญ่เลยมากัน ไก่
บอกเขาว่าจะว่าว่าม้วนพี่น้องผมจะว่าดากไก่โผ
ระวังเด้อ
เอาเอา
ทำไงพวกนี้เขาเบิ้ลตูดเขาเบิ้ลดาก
อืม
นี่ว่าก้นไก่
เริ่มแซ่บพี่น้องมาทำกันทำกัน อืม เติมเข้าไปแล้วบาน
น้ำชา
น้ำซาทานพล
น้ำซ่าจะไม่ไหม
อืม
น้ำชาเขาว่าชา
จังเสียพี่น้องเอ้ยมาพ่อหมู่พ่อกูพ่อพี่พ่อน้อง แซ่บๆน้ำกันนี่ล่ะ เจ้เพิ่นบริการเบิ่งประกอบแท้บ่ตัวนี้
หูหมูก็เบิด
บ่มันบ่เหนียว มันนุ่มครับอะไร
โอ้
ต้องแพ้แพ้
ฟังเสียงฝนมาน้ำพี่น้องฝนตก
ฝนตกนั่นแล้ว
เสียงเว้ากันไปน้ำเสียงยำกันไปน้ำฟังเสียงฝนตกลงไป <laughs> หน้าเฮือนพอดีพี่น้องเลยอันนี้หน้าเฮือนเจล่าให้พี่น้องเด้อ อืมหน้าเฮือนแม่ค้า ฝนตกพอดีพอดี หักมันยัง อืม
สมเขาว่าวันที่เช้าเนาะ
อืม
ตกเลย
บัดสอบไปวานปุ๋ยเขาแล้วมันไหนเอาปุ๋ยสำรองแล้ว เปลี่ยนแต่เครื่องมือแห้งได้วะหาไปมืออื่นเศร้าวะ
พอดีพอดี ฝนไหนมาแห้งเรา
อืม
กำนี่ละ
ไปว่านได้มัน
มือไปวานทำมันกลับมาขึ้นมาป้าขึ้น
เผื่อว่าแล้วมันแห้งเลยมา
อืม
คุยยังมาแพงพันแปด ดาว
ปุ๋ยตัวไหนเออดาวว่าเออแต่แม่แล้วกันดาว เพราะว่าสิกับเขาสองพันสามมันเนาะ
มันใจโทษนะพันสาม
ลงอะไร พันสองไป
ก็คือกำไรเลย
ปุ๋ย
บ่นี่เราเราจะหายใจ
ฮะ อย่าเสียว่าโฆษณาขายปุ๋ยได้นี่เป็นเราเนี่ย
<laughs>
แล้วมันเป็นปุ๋ยดาวได้
<laughs> เออ มันปุ๋ยดาวได้นี่เนี่ยปุ๋ยใจสดอยู่ได้นี่
บางกินมันต้องเนี่ยแค่มันพวกดาวเงี้ยอุ้ยมันมันคือ
อืม อ่า มึงเด้อมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้หานี่จะขายดีจะดอกมีแต่แม่ม่านมา
นะ เอาอีกแล้วแม่ไม้ไม้เดี๋ยวบอก
อ่า
<laughs> ขายดีเป็นพิเศษพี่น้องเลย
แต่แม่ม่านมาซื้อนี่มันขายดีฝนตกก็ยังมาคนน่ะ
ฝนตกเท่าไรลูกค้าแห้งลังเขามา
บ่แต่ควัน
ขายดีเป็นตะหน่าย
อืม
บ่แต่ควันขึ้น
เลย
<laughs> หอมไปทั่วหมดเลย
อ้าวหอมมาทั่วเลย แม่มันก็อยู่ไม่ได้พี่น้องกันหอมแบบนี้ อืม มวยใช่ไหมมันใช่ไหมเนี่ย ยังยำมันต้นที่ยัง คั่วคั่วคั่ว
ยังบ่มีไม้บ่
อียักเต็กกันพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะใครบ่มักกินคือบ่าวน้อยเนาะ บ่าวน้อยนี่มัก กินได้ น้ำกินก็กินพี่น้องเลยเนาะน้ำกินได้เนาะ อืม อืม ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วบาทเนี่ยตายแล้ว
<laughs> ตายลง
<laughs> อืม
มาเด้อมาเด้อ
โอเคพี่น้องเสียหมดเลยยินบ่นี่มันเพราะว่าฝนตกไง คลิปนี้จะกินไปเรื่อยๆไล่ไปก่อนพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย เอฟ ซี ไงพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายไปก่อนเนาะ